กลับมาแล้วค่ะ Only The Lonely ช่วงสุดท้ายค่ะ จะโทรศัพท์รีบๆโทรมานะคะ เดี๋ยวไม่ทันค่ะ รีบโทรมาเลยค่ะ นอกจากจะได้คุยกับน้องต๊อบนะคะ Young pad นะคะ คือเยาวชนกู้ชาตินะคะ ที่มาร่วมกับพันธมิตร และยังเป็นมุสลิมบ้านครัวด้วยนะคะ พันธมิตรมุสลิมบ้านครัวที่เห็นป้ายกันอยู่หน้าเวทีพันธมิตรนะคะ โทรเข้ามาค่ะ Glamour Hair Care รู้ครบเครื่องเรื่องผมสวย ยังรอมอบ gift voucher ส่วนลดให้คุณไปทำผมทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ซาลอนของเขามูลค่าสูงสุด ห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะแขกรับเชิญประจำวันนี้ของเรานะคะเป็นหนุ่มน้อยค่ะเยาวชนมุสลิมพันธมิตรพันธมิตรมุสลิมบ้านครัวนะคะชื่อ wootthinan นาหิมหรือว่าน้องต๊อบนะคะช่วงแรกเนี่ยเราคุยกับน้องต๊อบไปละเรื่องเล่าเกี่ยวกับพันธมิตรมุส่ลิมบ้านครัวชุมชนบ้านครัววิถีชีวิตแถมแนะนำอาหารอร่อยนะคะ
ใช
และเราก็มาจบลงตรงในเรื่องของการเข้าร่วมนะคะเป็นหนึ่งในกลุ่มของ Young pad นะคะ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้เนี่ยพี่โยพี่โยอยากถามต่อ
ก็คือตอนแรกมากับ
ใช่ไม่ค่ะ
แล้วใช่ไหม
ตอนแรกตอนแรกเห็นมากับพ่อ
ไม่ค่ะผม
มากับที่
แม่พี่
มากับพ่อแม่พี่
บ้านค่ะตั้งแต่
น้องทางบ้านแล้ว
น้อง
ปีสี่เก้า
ใช่
แล้วมาจบที่มาร่วมยังพี
ใช่คราวนี้
เอดีได้ยัง
ค่ะ
ว่าคือไม่ค่ะพี่ปุ้ยโยคือโยสงสัยอะเพราะว่ามันมีหลายมหาวิทยาลัยที่
ไง
กว่าแปดสิบสถาบัน
อ่ากว่าแปดสิบสถาบันที่มันร่วมกันอย่างนี้คราวนี้ก็เลยอยากจะถามน้องต๊อบอะค่ะว่าการที่น้องเข้ามาร่วมอย่างเงี้ยค่ะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีอะไรว่าอะไรบ้างไหมหรือว่ามีการแนะนำหรืออะไรบ้างหรือเปล่าคะ
อืมโดยทางมหาวิทยาลัยก่อนที่เราจะเอ่อสถาบันของต๊อบเองเนี่ยที่จะได้มาเคลื่อนไหวเงี้ยก็ได้ได้คุยกันก่อนคุยกันคุยกันในหมู่ในหมู่ที่ว่าคนที่เอ่อมีอุดมการณ์ตรงกันเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงในหมู่นักศึกษา
เออ ในหมู่นักศึกษาในหมู่นักศึกษา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ว่าเออจะแล้วเราจะไปอย่างงี้จะดีไหมแล้วถามว่าถ้าเราไปแล้วเราไปแสดงอะไรบนบนนั้นบนเวทีอะไรเงี้ยอ่าประมาณประมาณว่าปราศัย
ไปปราศัย ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอกลับมาเงี้ยเอ๊ะจะมีเสียงตอบรับหรือ feedback ที่แบบเออมีอคติไหมอะไรอย่างเงี้ยก็กังวลเหมือนกันครับตอน
ค่ะ
ค่ะ
แรก อันนี้เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นคือต่างคนก็หาคำตอบไม่ได้ไปปรึกษาอาจารย์ไปไปปรึกษาอาจารย์ก็อาจารย์ก็บอกว่า
ค่ะ
เรามีสิทธินะพูดถึงเรามีสิทธิ์ก็น่ารักมากครับอาจารย์ก็บอ
ค่ะ
ค่ะ
กว่าเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นอ่าก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็บอกก็
ค่ะ
ก็โอเคแต่ยังไงก็เอ่อรักษาสวัสดิภาพของนักศึกษาให้ดีแล้วกันคือแบบให้ระวังตัว
ค่ะ
อ่า
คือ
อืม
ค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงอะไรประมาณนี้ครับก็ดีครับ
ค่ะ แล้วพอน้องค่ะ
น้องต๊อบก็คือเดี๋ยวแป๊บนะน้องต๊อบคือเอาประสบการณ์ที่ตัวเองเคยไปกับทางบ้านทางพันธมิตรมุสลิมบ้านครัวไปเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เล่าก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเออบรรยากาศเป็นยังไงเพราะว่าบางทีเพื่อนพอเพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้ว่าเราไปอะไปด้วยเหรอแล้วแบบอุ้ยน่ากลัว
เขายังกลัวอยู่ใช่ไหมคะ
อืมคือกลัวกลัวอยู่ว่าแบบ
ความรู้สึก
ว่าความรู้สึกเพราะในฟรีทีวีอย่างบางทีบางช่องที่ออกอากาศไปบางทีก็จะเป็นเหมือนกับใน แบบว่าเออตีกันบางทีว่านักศึกษานั่นเลยเนี่ยอยู่ตรงเป็นกาดเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางที
อืม
ค่ะ
ดูแล้วแบบอันตรายน่ากลัว
น่ากลัวใช่ไหมอืม
ใช่แต่ถ้าเข้าไปจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่ว่าน่ากลัวอย่างที่
น้องต๊อบก็อธิบายให้เขาฟัง
หลายๆคนคิดอธิบายต้องอธิบายฟังครับ
ค่ะ แล้วชวนไปไหมมีชวนไปไหม
ชวนไปครับตอนนี้ก็หลายหลายหลายคนก็ติดตามได้ผลครับ
ได้ผล
ติดใจไหมติดใจไหมอืม
<laughs> ผลประสบความสำเร็จดีใจมากเลยครับติดใจ
ค่ะ
ติดใจทีนี้ว่าพอติดใจปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแบบอืมเดี๋ยว
ค่ะ มีสายเข้ามาแหละตัว
อ่า
อ๋อ
เอง
อ่าจากจาก
จากพันธมิตรมุสลิมบ้านครัว
คุณโรสนาใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ เชิญคุยเลยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นมุสลิมบ้านครัวเหมือนกันค่ะ
เย
โอ้โหแฟนรายการมาแล้ว
โอ้ยินดีต้อนรับเอ
้ <laughs>
ค่ะ ก็อยากจะสอบถามว่าขนมจีบกับปากหม้อหาซื้อได้ที่ไหนอะคะ อยู่บ้านครัว
อ๋อขนมจีบปากหม้อใช่ไหมครับ
ค่ะพอดีออกย้ายออกมาข้างนอกอะค่ะ
ขนมจีบปากหม้ออย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อก็ปกติแล้วตอนนี้เขาก็กำลังขายอยู่นะครับแต่ว่าไม่ใช่เวลานี้นะครับเป็นเวลาช่วงเย็นๆนะครับก็สามารถที่จะซื้อได้บริเวณบริเวณอ่าสะพานเจริญผลแล้วกัน
ค่ะ เหมือนเหมือนข้าวเกรียบ
ค่ะ
ใต้สะพานอ่า
ปากหม้อของไทยไหม ขนมจีบปากหม้อเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนกันไหมคะ
อ่าขนมจีบปากหม้อก็จะเป็นแต่ขนมจีบที่นี่เขาจะมีรสชาติที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ครับ
เนาะ
กุ้งเป็นกุ้งครับ
หิวอ่ะ
<laughs> แล้วแล้วก็กลิ่นกลิ่นนี่คือแบบจะกลิ่นที่แบบ ยังไงอ่ะโอ้โหมันกงมันแก้วกินเออคือแบบถ้ากินเข้าไปเนี่ยรู้สึกแบบอื้อหือโอ้มันจะใช่คือจะจะรสชาติจะไม่เหมือนกับอ่าที่ขนมจีบไทยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
แล้วสีสันจะค่อนข้างน่ากินน่ากินพอ
อืม
ค่ะแล้วมีร้าน
ตกลงขายที่
สมควร
ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เจริญผล
อะไรนะครับ
มีร้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ที่แนะนำ
อ๋อต้อง
อ่ะ
แนะนำเลยจะต้องร้านซาลิฟ้าบ้านครัวนะครับอันนี้จะขึ้นชื่อมากเลยครับ
ค่ะร้านที่แนะนำมาค่ะ
ร้านซาลี
ซารี
ซา
ฟะ
ฟะ
สายฟ้า
ลิฟ้าซาลิ
ค่ะ
ซาริฟะบ้านครัวนะคะ
ฟ้าบ้านครัว
ค่ะ
ซาลีฟะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวบ้านครัวรวมตัวกันเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
เย
ค่ะ
โอเคครับได้เลยครับยินดีครับ
้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณโรสนาค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
เอ๊ะเขาอยู่บ้านครัวเหมือนกันแต่ว่าเป็นบ้านครัวเหนือบ้านครัวใต้
เดี๋ยว
ใช่ครับบ้านใช่บ้านครัว
ตะวันออกใช่ไหมคะก็เลยไม่ทราบ
ไม่เมื่อกี้ตอนน้องพูดอยู่แบบว่าขออนุญาตมาเดี๋ยวออกเดินไป
ใช่
กลืนน้ำลายเอื้อก
ไม่
พี่โยรับ
คือเขาเห็น
ขอกระดาษทิช
เขาเห็น
ไม่ไหว
ชู่หน่อย
ช่วงที่แล้วเราคุยกันเรื่องของกินไงเขาก็เลยเอ๊ะอยากรู้น้องต๊อบน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ ขนมจีบปากหม้อ
ขนมจีบปาก
ครับ
อืม
อาฆาตไว้
หม้อ อ่ารีบๆโทรเข้ามาค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้หน้าจอเลยค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ถามน้องต๊อบเรื่องพาเพื่อนไปไป
ค่ะ พาเพื่อนมา
ผ่า
ร่วม
ประสบผลสำเร็จ
ค่ะในในการชุมนุมเข้าร่วมที่ยัง
สำเร็จครับสำเร็จแต่ก็แต่ก็มี
พี เอ ดี
ใช่แต่ก็มีบางส่วนคือเราเราก็คือเขาไม่สามารถที่จะอยู่เราได้ดึกดึกดื่นดื่นๆเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
อย่างผู้หญิงบ้างอะไรผู้บางทีเพื่อนที่เป็นผู้หญิงเนี้ยมาพ่อแม่เขาก็เป็นห่วงนิดนึงตาม
ค่ะ
ค่ะ
จริงเขาไม่อยากให้ไปหรอกแต่ว่าด้วยความที่แบบอืมเอานะขอร้องขอไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพ่อแม่เขาเป็นห่วงบางทีมาถึงที่มัคควานที่ที่ทำเนียบแล้วโทรหากันตลอดแบบเป็นไงบ้างเป็นไงเขาเขาก็กลัวนะโทรศัพท์กริ้งกลางกันตลอดเลย
อืม อืม
ค่ะ มีสายเข้ามาค่ะ
ค่ะ
จากคุณสมชายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผมก็รออยู่วันนี้จะสดหรือจะเทป
สดค่ะ
สดค่ะ
จริงๆอะอยากสดทุกวันแหละแต่มันมีความจำเป็น
ใช่เพราะว่า เอ่ออันนี้อันนี้ขอคุยกับพิธีกรแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ได้ค่ะ
เอ่อพอรู้วันไหนเป็นแห้งเนี่ยหงุดหงิดมากเลย
ค่ะ หงุดหงิดเลยล่ะค่ะโถ
หงุดหงิดมากเลยคือรอไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกัน
เสร็จแล้ว อ่าคราวนี้อาจจะคุยกับน้องอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
คือสนใจอันหนึ่งว่าเอ่อทางทางทางชุมชนเนี่ยทำไมถึงถึงมีความเห็นแตกต่างกันแต่ไม่แตกแยกเนี่ยเขาทำยังไงเขาใช้ศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องหรือสอนอะไรยังไงหรือเปล่าทำไมถึงไม่ทะเลาะกัน
อืม
อืมดีนะคำถามนี้ดี
ครับ ดีครับคำถามนี้ดีมากครับก็คือศาสนาบอกเลยว่าศาสนาเป็นเป็นสิ่งที่สิ่งที่ทำให้คนอ่าในหมู่มุสลิมเนี่ยโดยอย่างในบ้านครัวนี้ที่อื่นเราก็ไม่แน่ใจแต่ในบ้านครัวเนี่ยได้เจอเจอเจอมาเห็นเลยว่าแบบเออตรงนี้อ่ะเป็นเป็นสิ่งที่ว่าทำให้ไม่สามารถที่จะทำให้แตกแยกถึงกับทะเลาะกันแบบเป็นฝักเป็นฝ่ายอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าฝั่งนู้นมีไหมมีครับมีแต่ว่าคือคือเขาก็
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มเขาก็ต่างคนต่างไปแต่ว่าถามว่าคือเขาก็ยังเป็นส่วนน้อยอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีอาชีพพลังเงียบที่แบบอืมอยู่ทั้งสองด้านบ้างแต่ก็
อืม
เฉยๆคือไม่ไม่ได้แบบฝักใฝ่หรือขนาดเราแสดงตัวออกมาอย่างชัดเจนนะครับ
แล้วมีเถียงกันไหมคะ
เถียงกันก็ก็มีบ้างนะครับในบางประเด็นพอพอรู้ว่าจะจะเริ่มจะเริ่มเริ่มเริ่มเอาละเอาเริ่มมีปัญหากันละสักพักหนึ่งเขาก็จะแบบอืมเอานะเอ่อมีศาสนาเข้ามาแล้วครับก็ก็จะมีฝ่ายก็จะมีฝ่ายศาสนาหรือบางทีคนที่เขาเถียงกันเนี่ยแหละก็จะเริ่มเอาศาสนาหลักศาสนาเข้ามาใช้พูดคุยกัน
ทะเลาะกัน
อืม
แล้วก็มีกิจกรรมสัมพันธ์คือกิจกรรมสัมพันธ์พี่น้องมุสลิมอาจจะค่อนข้างจะเยอะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เยอะก็คืออย่างพวก การทำละหมาดการการเอ่อถือศีลอดการละศีลอดด้วยกันอย่างเงี้ยครับมันอย่างยิ่งยิ่งในเดือนรอมฎอนเนี่ยก็จะค่อนข้างจะมีกิจกรรมพวกนี้จะค่อนข้างเยอะครับ
อืม
ค่ะเจอกันบ่อยคุยกันเยอะนะคะค่ะ
พบปะกัน ใช่คุยกันเยอะขึ้น
และณขณะที่ทำกิจกรรมเนี่ยนะครับเอ่อตอนที่ไปไปไปประชาสัมพันธ์หรือว่าไปไปช่วยเผยแพร่ความรู้ทางทางทางกิจกรรมของพันธมิตรเนี่ยเอ่อเราได้ใช้ตรงเนี้ยซึ่งเป็นหลักการที่ดีมากเลยนะไปบอกกับเพื่อนๆหรือเปล่าว่าเรามีความเห็นแตกต่างกันได้แต่เราไม่แตกแยกอ่ะซึ่ง
บอกครับก็ได้เคยเคยได้คุยกันกับเพื่อนๆอย่างแต่บางทีเนี่ยส่วนใหญ่ที่คุยแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนเพื่อนบอกอืมยอมรับแล้วอ่ะไม่เอาแล้วโอเคคือว่าเพราะว่าอะไรเพราะเพราะว่ายอมยอมแพ้คือ
<laughs> ยอมแล้วเพื่อนบอกยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้เพราะว่าอะไร
ยอมแพ้แก่ข้อมูลแล้ว
ไม่ ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าแบบปกติเขาจะเหมือนกับเราเป็นคลังข้อมูลหรือเปล่าปกติมันเลยอัปเดตที่พันธมิตรนะจะมาบอกบอกบอกเพื่อนเพื่อนจะก็จะมาถามถามกันแบบบางทีบอกอัดเทปไว้ดีไหม
อืม
<laughs> เขาอัดเทปไว้ดีเปล่าทีเดียวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ตรงนี้ตรงนี้ก็จะจะถามกันอย่างนี้ยครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือว่าค่อนข้างจะเอ่อมีพอผมมีข้อมูลใช่ไหมครับแล้วก็ได้พูดคุยเขาไปเขาก็บอกว่าโอเคนั้นเดี๋ยวขอไปฟังก่อนแล้วพอสุดท้ายอย่างอย่างเขาดูทีวีพอข่าวออกออกอย่างนี้ปุ๊บเขาก็เก็ตละ
ทีเดียว
เพราะว่าปกติเวลาเวลาต๊อบคุยคือจะคุยให้แบบทิ้งท้ายไว้อย่างเงี้ยแล้วก็บอกให้แบบให้ไปต่อยอดเราเองสุดท้ายเขาได้คำตอบมา
นี่ ค่ะ
พอได้คำตอบมาปุ๊บก็มาอืมโอเคเลยเป็นอย่างเงี้ยโอเค
คือพูดคุยแลกเปลี่ยนด้วยแล้วก็ทิ้ง
อืม ทิ้งทิ้งท้ายไว้หยอดหยอดหยอดอย่าใช่ครับว่าถามว่าทำไมถึงอย่างนั้นทำไมถึงอย่างนี้ลองลองกลับไปหาข้อหาข้อมูลดู
ทิ้งปริศนาหยอดไว้ค่ะ อืมให้เขาไปหาข้อมูลเอง ค่ะ
อันหนึ่งคำถามสุดท้าย
ครับ
ในกลุ่มเด็กๆเนี่ย มันจะตีกันเหมือนผู้ใหญ่ตีกันไหมไอ้สองฝ่ายที่มันตีกันเนี่ย
อ่
เอ
มันมา
า
ถ้า
อ
ตีเราอะพูดผิดที่มันมาตี
ตี อ่า
ขัดแย้งทางความคิดมาก
ที่กันเนี่ย
ขัดแย้ง